กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังนะคะกับทางด้านของแฟนหนุ่มสุดหล่ออย่างหนุ่มซันวงศธรนั่นเองคุณผู้ชมที่ก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของหนุ่มซันวงศธรเองค่ะได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพนะคะที่หนุ่มซันเองได้มีการสลับชุดกับสาวแพรวพราวแสงทองนั่นเองคุณผู้ชมโดยมีการโพสต์ข้อความเอาไว้นะคะบอกว่าแลกกันใส่ชุดและดูเหมือนว่าโพสต์ดังกล่าวนี้นะคะจะได้มีการโพสต์เอาไว้ตั้งแต่วันที่18กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะแต่ว่าใดๆค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีชาวเน็ตนะคะได้มีการขุดคลิปวิดีโอขณะที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมคะก็เคยใส่ชุดนอนซึ่งก็เรียกได้ว่าดูไปดูมาแล้วนะคะคล้ายกับชุดของหนุ่มซันวงศธรที่ใส่อยู่ในรูปเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งงานนี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านของชาวเน็ตเองค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมายเลยค่ะบางก็บอกว่าคือพากันจำดีแท้ครับเป็นฉันเนี่ยเสื้อผ้าของผัวเก่าฉันบอกให้ผัวใหม่ใส่เด้อสาวบางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าเป็นอย่างหลักกับอีกแค่เสื้อผ้านะคะบางก็บอกค่ะว่าอย่าพากันคิดหลายเขาอาจจะซื้อใหม่แต่มันคือกันก็ได้โดยงานนี้เองคุณผู้ชมทางด้านของเพจดังอย่างโฮมคูนนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ถึงดราม่าดังกล่าวนี้ค่ะบอกว่าล่าสุดเนี่ยดราม่าระอุขึ้นอีกประเด็นแพรวๆเอาชุดอดีตนะคะมาให้ซันใส่งานนี้แฟนคลับไม่ทนออกมาตอบกลับแทนแบบนี้นะคะบอกว่ามันเรื่องภายในครอบครัวเขาเราอย่าไปยุ่งชีวิตส่วนตัวของเขาถ้าชอบผลงานก็สนับสนุนถ้าไม่ชอบเนี่ยก็อยู่เฉยๆให้เขาดำเนินชีวิตของเขาไปมันก็แค่เสื้อผ้าอย่าเป็นทุกข์เขาเลยยกจิตใจให้สูงเข้าไว้จะได้สุขขึ้นอย่าไปทุกข์ในความสุขของเขาเลยปล่อยเขาวันนี้เนี่ยเรามีความสุขหรือยังถ้ายังให้รีบหานั่นเองคุณผู้ชมโดยงานนี้เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพค่ะที่หนุ่มซันวงศธรได้ใส่ชุดนอนดังกล่าวเอาไว้อีกด้วยนะคะพร้อมกับมีคอมเมนต์ของชาวเน็ตค่ะที่บอกว่าอ้าวแพรวพราวทำไมเอาชุดนอนผัวเก่าให้ผัวใหม่ใส่ล่ะเหมือนไม่ให้เกียรติน้องซันนะคะถ้าน้องซันคิดมากว่ายังไม่ลืมคนเก่าแย่เลยนะซึ่งก็มีชาวเน็ตค่ะได้มีการเข้ามาตอบเหมือนกันบอกว่ามันก็แค่เสื้อผ้านะคะอย่าไปเป็นทุกข์เขาเลยยกจิตใจให้สูงเข้าไว้จะได้สูงขึ้นอย่าไปทุกข์ในความสุขของเขาเลยปล่อยเขาวันนี้เนี่ยเรามีความสุขหรือยังถ้าอย่างให้รีบหานะคะบางก็บอกค่ะว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเราเนี่ยอย่าไปยุ่งชีวิตส่วนตัวของเขาถ้าชอบผลงานก็สนับสนุนถ้าไม่ชอบก็อยู่เฉยๆให้เขาดำเนินชีวิตของเขาไปและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับที่ได้มีการตอบกลับแทนสาวแพรวพราวแสงทองกับหนุ่มซันวงศธรนะคะหลังจากที่กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่างานนี้นะคะทางด้านของหนุ่มซันวงศธรเนี่ยจะใส่ชุดนอนชุดเดียวกันกับทางด้านของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือไม่นะคะอันนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปค่ะอาจจะเป็นแค่ชุดนะคะที่คล้ายกันเฉยๆก็ได้ซึ่งงานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ